ตอนที่ 855 วายุกระเรียนคำรามพฤกษาเปลี่ยนเป็นศาสตรา หยาดฝนเปล่งประกายเจิดจ้าดุจผลึกแก้วไพร่กระจายออกมาและปรากฏจิตสังหารเข้มข้นทว่าเรื่องประหลาดก็คือหยาดฝนเหล่านี้ราวกับมีม่านฝนรอบตัวหวังหลิน ไม่เพียงแต่เขาจะไม่รู้สึกหนาวเหน็บแต่ยังรู้สึกร่างกายอบอุ่นพลังดั้งเดิมที่เขาใช้ไปจำนวนมากค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆหวังหลินจ้องมองทุกอย่างด้วยสายตาตกตะลึงตอนที่ได้ยินคำพูดของฉิงชุ่ยหวังหลินขบคิดเงียบๆขณะจ้องมองฉิงชุ่ยไปด้วยความรู้สึกประหลาดยากอธิบายปรากฏขึ้นในใจ เป็นความรู้สึกแปลกประหลาดสำหรับเขายิ่งนักราวกับมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานมากแล้ว อย่างไรก็ตามเขากลับนึกถึงตอนอยู่บนดาวซูซาคุเจ้าสำนักตุ้มเทียนแห่งสำนักหลอมวิญญาณก็มอบความรู้สึกเช่นนี้ให้ จากนั้นก็ซือถูหนานผู้เป็นอาจารย์และสหายก็มอบความรู้สึกเช่นนี้ รวมไปถึงครั้งแรกตอนที่เขาพบเจอเทียนหยุนตอนที่พยายามบรรลุชั้นตัดวิญญาณโจยี่ก็ให้ความรู้สึกนี้แก่เขาเช่นเดียวกัน ชีวิตหวังหลินยึดมั่นต่อหลักการที่หากคนอื่นไม่ได้ล่วงเกินเขา เขาก็จะไม่ไปล่วงเกินคนอื่นทำนองเดียวกันหากมีใครแสดงความเมตตาแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยหวังหลินก็จะยึดมั่นเชิดชู หวังหลินยังจำถึงความเมตตาของตุ้มเทียนได้ ในใจเขายังคงยึดถือปฏิบัติหน้าที่เป็นจิตวิญญาณของสำนักหลอมวิญญาณ หวังหลินยังคงจำความเมตตาของซือถูหนานได้จึงไม่ลังเลที่จะยกของล้ำค่าดั่งเช่นราชรถสังหารเทพให้ หากซือถูหนานตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหวังหลินรู้ตัวว่าแม้ผลลัพธ์จะทำให้เขาเสียชีวิตตราบใดที่มีโอกาสช่วยอีกฝ่ายหวังหลินก็จะไม่รั้งเอาไว้นี่เป็นเพราะซือถูหนานเมตตาเขาหวังหลินไม่ลืมเลือนความเมตตาของโจยี่การตอบแทนความเมตตานั้นเขาจะต้องตอบแทนให้มาก หวังหลินยังเป็นหนี้เทียนหยุนตอนที่พยายามบรรลุขั้นตัดวิญญาณ เป็นเพราะเขายังไม่เด็ดขาดพอหลังจากเจอเบาะแสหลายอย่างยังไม่จบแค่นั้นเมื่อทุกสิ่งอย่างแผ่หลายอยู่ตรงหน้าจึงเป็นตอนที่เขาถูกบังคับให้เดินลงเส้นทางต่อต้านเทียนหยุน ทว่าลึกๆแล้วในใจยังมีความเศร้าที่ไม่หายไปไหน ตอนนี้ฉิงชุ่ยยืนอยู่เบื้องหน้าเขาเพื่อขัดขวางเทพโลหิตและทันสวรรค์ ทั้งหมดนี้เพราะวิชาเรียกขานสายลมและการสืบทอดที่ไม่มีอยู่จริง เทพโลหิตสีหน้ามืดมนยิ่งหยาดฝนล้อมรอบเขาทำให้ความคิดจิตใจสั่นเทา เขาไม่ได้กล้าหาญตามที่กำลังแสดงอยู่ความจริงแล้วไม่กี่เดือนก่อนตอนที่เขาถูกเทพโบราณพัดปลิวออกไป เขาก็บาดเจ็บสาหัสแล้ว อย่างไรก็ตามเขายับยั้งเอาไว้ด้วยกำลังและใช้เคล็ดวิชาลับที่ส่งต่อมาในตระกูลเพื่อฟื้นฟู ถึงกระนั้นแม้เขาจะเผชิญหน้ากับฉิงชุ่ยตอนนี้มันก็ยังอันตรายมาก นี่คือเหตุผลแรกเท่านั้นสำหรับคนที่เป็นผู้นำของตระกูลซึ่งสืบทอดมาจากเหล่าเทพเขากลับมีความรู้สึกซับซ้อนยิ่งต่อเทพเซียน โดยเฉพาะฉิงชุ่ยด้วยแล้วเขาจดจำได้ชัดเจนว่าฉิงชุ่ยมีรูปร่างรายละเอียดอย่างไรในบันทึกตระกูล และแม้กระทั่งบรรพชนเทพเมื่อตอนนั้นก็ยังเคารพฉิงชุ่ยยิ่งนัก ฉิงชุ่ยมีชื่อเสียงมากเกินไปแม้เทพโลหิตไม่ได้บาดเจ็บเขายังไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะได้ อีกทั้งหลังจากระดับบ่มเพาะบรรลุถึงระดับหนึ่งไปแล้วไม่ว่าจะสู้หรือไม่สู้กันต่างก็สะเทือนไปทั้งดินแดน ขณะนี้หยาดฝนพลันเคลื่อนไหวก่อเกิดเป็นเสียงหวีดหวิวแหลมคม ฝนแต่ละเม็ดบรรจุพลังดั้งเดิมเหนือจินตนาการและมีร่องรอยความบริสุทธิ์มาจากแดนสวรรค์ หยาดฝนนับไม่ถ้วนเหล่านี้ดุจกระบี่พุ่งเข้าหาเทพโลหิตแต่ละเม็ดแฝงกลิ่นอายน่าหวาดกลัวแค่ฝนเม็ดเดียวก็เพียงพอทำลายเซียนขั้นเทวะได้แล้ว หยาดฝน10เม็ดเพียงพอจะฆ่าเซียนขั้นมายาหยิน100เม็ดฆ่าเซียนขั้นรูปธรรมอย่างได้ 1,000 หยาดฝนกระทั่งทำให้เซียนขั้นส่องสวรรค์ต้องล่าถอยเมื่อหยาดฝนนับไม่ถ้วนเคลื่อนไหวราวกับพวกมันสามารถเจาะทะลุกฎไปได้ กระทั่งความคิดเทพโลหิตยังสั่นเทาเมื่อเผชิญกับหยาดฝนนับไม่ถ้วนนี้ เขาสะบัดแขนดวงตาส่องสว่างเสียงดังสนั่นจนสามารถแยกฟ้าดินดังสะท้อนออกมาเสียงดังสนั่นนี้แผ่กระจายออกมาจากร่างเทพโลหิตเมื่อมันโผล่ออกมา สายลมกันโชกปรากฏรอบด้านกลายเป็นพายุสายฟ้าในพริบตาเขาใช้สายฟ้าเพื่อสร้างเสียงจนทำให้มิติเกิดการสั่นสะเทือนก่อเกิดเป็นสายลมจากอวกาศ นี่คือพายุสายฟ้าที่มีชื่อเสียงซึ่งถูกสร้างมาจากวิชาเทพสำเนียงวายุ ตำรับตำรารายละเอียดของวิชานี้อยู่บนตำหนักของสะสมชั้นที่8ที่หวังหลินได้รับเทพโลหิตชี้ใส่สวรรค์ด้วยใบหน้ามืดมนสายลมรอบด้านแผ่กระจายอย่างรวดเร็วเข้าปะทะกับสายฝน พื้นที่เต็มไปด้วยเสียงดังสนั่นของสายฟ้า ส่งคลื่นกระทบกระจายออกมาก่อกวนพลังดั้งเดิมโดยรอบและทำให้อวกาศจำนวนมากพังทลาย หยาดฝนจำนวนมากถูกพายุสายฟ้าผลักออกไปและรวมตัวกันอย่างรวดเร็วพวกมันกลายเป็นม่านน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบเทพโลหิตสายฟ้าจากสายลมเคลื่อนตัวระหว่างหยาดฝนและแผ่กระจายพริบตาเดียวพื้นที่รอบด้านก็กลายเป็นสายฟ้านรก วิชาเทพสำเนียงวายุฉิงชุ่ยใบหน้าเรียบนิ่งและกล่าวออกมาผนึกสายฝน เมื่อกล่าวสองคำนั้นหยาดฝนปลดปล่อยความหนาวเย็นเยียบเสียดแทงออกมาผลึกน้ำแข็งเริ่มก่อตัวในพริบตาเกิดเสียงแตกร้าวพลันสายฝนเปลี่ยนกลายเป็นน้ำแข็ง พายุสายฟ้าที่กำลังกู่ร้องคำรามเริ่มโดนแช่แข็งไปด้วยเมื่อมันสัมผัสกับสายฝน วินาทีนั้นมันก็ถูกแช่แข็งกลายเป็นรูปเป็นร่างก่อตัวเป็นน้ำวนรูปมังกรน้ำแข็ง เทพโลหิตรีบสร้างผนึกโดยไม่ลังเล พลังดั้งเดิมสวรรค์รวมตัวกันมาจากทุกทิศทางและกลายเป็นก้อนเท่ากำปั้นเบื้องหน้าแขนขวาสร้างอีกผนึกและประทับมันลงไปบนก้อนนั้น ระลอกคลื่นแผ่กระจายอย่างรวดเร็วก้อนเล็กๆนั้นกลายเป็นนกกระเรียนมีมงกุฎสีแดงเท้าสีทองและขนสีขาวหิมะกระเรียนบินขึ้นสู่อากาศและหมุนวงกลมรอบเทพโลหิตเทพโลหิตไม่หยุดชะงักพลังดั้งเดิมสวรรค์ไร้ที่สิ้นสุดรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องเพียงพริบตาเดียวก็มีกระเรียนสร้างขึ้นทั้งหมด9ตัว กระเรียนทั้ง9บินขึ้นไปเทพโลหิตร้องตะโกนฉิงชุยพายุสายฟ้าของบรรพชนตระกูลเหยาข้าเทียบไม่ได้กับเรียกขานสายลมของท่าน แต่ว่าบรรพชนตระกูลเหยาหลายต่อหลายรุ่นได้สร้างวิชาหนึ่งขึ้นมา ดวงตากระเรียนทั้ง9ตัวเปลี่ยนเป็นสีแดงและปลดปล่อยกลิ่นอายชั่วร้ายทรงพลัง กลิ่นอายแผ่ออกมาดุจพายุและล้อมรอบน้ำแข็งทำให้มันเริ่มแสดงอาการจะพังทลายพลังปีศาจนี้ทรงพลังเกินไปเทพโลหิตอยู่ใจกลางเรือนผมเริ่มพริ้วไหวและมีวังวนสีแดงปรากฏระหว่างคิ้ว ขณะที่หมูนวลมันก็มีพลังปีศาจโผล่ออกมาจากร่างกายด้วยเทพโลหิตตอนนี้ไม่ได้เป็นเซียนอีกต่อไปแล้วแต่เป็นมารโบราณผู้ยึดครองร่างกาย วิชาเทพอำนาจกระเรียนดวงตาเทพโลหิตเปล่งแสงชั่วร้ายดุจคบไฟเขาตะโกนออกมา กระเรียนทั้งเก้าเริ่มเต้นระบำรอบเทพโลหิตและร้องอย่างองอาจเสียงร้องรุนแรงและแหลมคมก่อเกิดเป็นพายุขึ้นทันทีและดังสะท้อนด้วยพลังเหนือจินตนาการปัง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 น้ำแข็งรอบด้านทั้งหมดเริ่มแตกสลายและถูกดันกลับไปน้ำแข็งภายในระยะ500ลี้แตกสลายในทันที วินาทีนั้นราวกับทั้งโลกถูกห่อหุ้มด้วยเสียงร้อง ทรงพลังจนดูเหมือนสามารถแทงใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนห่าฝนทุกสิ่งทุกอย่างภายในแตกกระจายอย่างรวดเร็วชั่วขณะนั้นกระเรียนตัวหนึ่งพลันระเบิดกลายเป็นขนนกสีขาวนับไม่ถ้วน จากนั้นเสียงร้องทรงพลังอีกตัวดังออกมาจากกระเรียนระเบิด ไม่นานนักกระเรียนอีกตัวก็ระเบิดเมื่อกระเรียนทั้งหมด9ตัวระเบิดขนนกนับไม่ถ้วนแพร่กระจายออกมาเปลี่ยนกลายเป็นวิชาทรงพลังส่งผลกระทบต่อทุกอย่างในระยะหลายพันลี้ ชิงชุยมองดูทั้งยังเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่แยแสวิชานี้ไม่เลวแค่ไม่ลวงงั้นหรือวิชาของตระกูลเหยายังไม่จบสิ้นวายุกระเรียนคำรามพฤกษาศาสตราเทพโลหิตเผยสายตาเรืองแสงชั่วร้ายขณะร้องคำรามผ้าคลุมสีแดงพัดปลิวไปด้านหลังสองฝ่ามือสร้างผนึกราวกับทั้งโลกมืดมิด พฤกษาศาสตราขนนกนับไม่ถ้วนที่ลอยออกไปพลันเรืองแสงชั่วร้ายเปลี่ยนกลายเป็นสมบัติวิเศษที่แตกต่างกัน ศาสตราในพฤกษาศาสตรานั่นหมายถึงศาสตราวุธเมื่อวิชานี้ปรากฏขึ้น ทั้งโลกเปลี่ยนสีสันและอวกาศจำนวนมากพังทลายแผ่กระจายต่อเนื่อง500ลี้ 5,000 ลี้ 50,000 ลี้ ขยายตัวออกไปอย่างบ้าคลั่งโดยมีเทพโลหิตอยู่ใจกลางหากเขาดำเนินเช่นนี้ต่อไป เมื่อนั้นทั้งเขตทิศใต้จะเผชิญกับหายนะเมื่อวิชาพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดและเกือบจะเข้าถึงฉิงชุ่ยก้อนเมฆทันสวรรค์บีบอัดตัวเองจนเสร็จสิ้นพวกมันหายไปจำนวนมากและควบแน่นอยู่ใจกลางเพื่อก่อเกิดเป็นสายฟ้าสวรรค์เจ็ดสี ก่อนที่สายฟ้าเส้นนี้จะปรากฏมันปลดปล่อยความรู้สึกที่ทำให้จิตใจต้องสั่นเทา สายฟ้าเจ็ดสีกระแทกลงไปทันทีไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งสายแต่มีถึงเจ็ดสายฟ้าสีแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าและม่วงพลันกระแทกลงไปพร้อมกับก้อนเมฆทันสวรรค์หายไปด้วยสายฟ้าทั้งหมดนี้บรรจุพลังทำลายล้างอันแข็งแกร่งตอนที่856ไสยเวทวายุกระเรียนคำรามพฤกษาเปลี่ยนเป็นศาสตราเจ้าไม่มีแม้แต่วิชาเทพของตนเองยังกล้าพูดว่าสร้างวิชาพวกนี้ได้อย่างไร แววตาฉิงชุ่ยเต็มไปด้วยความดูถูกทั้งยังไม่สนใจมองขนนกที่กำลังปกคลุมระยะหลายพันลี้ เพียงก้าวเดียวก็มาถึงหน้าหวังหลินมองไปที่สายฟ้าเจ็ดสายกำลังตกลงมา วินาทีนั้นสายฟ้าเส้นแรกกระพริบสีแดงวาบตกลงมาจากเบื้องบนเร็วยิ่งทว่าวินาทีที่สายฟ้าแดงตกลงมาดวงตาฉิงชุ่ยเรืองแสงสีแดงพุ่งออกมาดุจตาข่ายกลืนกินสายฟ้านั้นในพริบตา จากนั้นตาขวาส่องประกายสีแดงสว่างพร้อมกับพุ่งเข้าหาสายฟ้าเส้นที่สองทันสวรรค์สีส้มเขากลืนกินมันอีกครั้งโดยไม่ลังเลและทันสวรรค์สีส้มหายไปแสงสีแดงจากแววตาฉิงชุ่ยยิ่งเข้มข้นมากขึ้นพร้อมกับกลืนกินสายฟ้าที่เหลือโดยไม่หยุดชะงักหวังหลินมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาหรี่แคบ ลำแสงโค้งผ่านร่างฉิงชุ่ยทำให้เขาดูเย็นชายิ่งไปอีก กลิ่นอายอันตรายหลุดออกมาจากร่างเขาโดยเฉพาะตาขวาข้างนั้น มันเรืองแสงสีแดงยากคาดเดาจนเกือบจะเป็นสีแดงโลหิตใครที่มองมันคงสั่นสะท้าน สายฟ้าทันสวรรค์นี่ไม่เลวมันสามารถช่วยฟื้นฟูขอบเขตจวี่ของข้าได้สักหน่อยชิงชุ่ยหันกลับมามองหวังหลินแม้สายตายังคงเยือกเย็นแต่กลับมีบางอย่างแตกต่างเรียกขานสายลมอัญเชิญสายฝนและสายเวทคือสามวิชาแรกของอาจารย์จงดูให้ดี ชิงชุ่ยยกแขนขวาขึ้นมาสร้างผนึกชี้ตรงออกไปดวงตาเผยร่องรอยความคิดถึง ข้าใช้เวลา 2-3 เดือนเพื่อเข้าใจเรียกขานสายลมส่วนอัญเชิญสายฝนข้าใช้เวลา1 เดือนแต่กับสายเวทข้าใช้เวลานับร้อยปีเพื่อเข้าใจมันอย่างแจ่มแจ้งชิงชุ่ยถอนหายใจ แขนขวาสร้างผนึกและโบกสะบัดยามที่เขาสะบัดแขนพลันปรากฏแสงผลึกเงียบงันขึ้นมา ทำให้อาวุธนับไม่ถ้วนจากวิชาของเทพโลหิตต้องหยุดชะงักทันที ขณะที่หวังหลินเฝ้ามองดูเขาเห็นแสงผลึกแบ่งตัวออกไปหลายเส้นสายหนึ่งในนั้นหลายเป็นชายชราคนหนึ่งส่งกลิ่นอายแห่งความตายเข้มข้นออกมาจากร่างแต่พลังดั้งเดิมแข็งแกร่งก็ออกมาจากเขาด้วยซึ่งทำให้ชายชราผู้นี้ให้ความรู้สึกน่าประหลาดเซียนโบราณมิ่งมู่ฆ่าเขาก่อนจะเข้าไปแดนสวรรค์ ขณะนั้นแสงผลึกอีกสายกระพริบวาบและหายไป ปรากฏเป็นหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลาและส่งกลิ่นไอแห่งความตายออกมา ทว่ามันยังมีจิตสังหารเข้มข้นออกมาจากเขาด้วยเซียนโบราณคังหรานฆ่าเขาก่อนจะเข้าไปแดนสวรรค์เซียนโบราณจูเล่ฆ่าเขาก่อนจะเข้าไปแดนสวรรค์ ขณะที่ฉิงชุ่ยเอ่ยขึ้นแสงผลึกทั้งหมดหายไปและเปลี่ยนเป็นรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่ละคนเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายแต่ทั้งหมดก็ส่งกลิ่นอายที่ทำให้จิตใจหวังหลินต้องสั่นเทาเทพนภาระดับ8เฉินเฟิงฆ่าเขาในการต่อสู้ของแดนสวรรค์เทพนภาระดับ8รั่วเตยฆ่านางในการต่อสู้ของคนหนีทัพ ราชาเทพระดับ3เฉิงเทียนโฮฆ่าเขาในการต่อสู้ที่แดนสวรรค์วายุ ราชาเทพระดับ7หยุนหมิงฆ่านางในการต่อสู้เพื่ออำนาจสูงสุด แววตาฉิงชุ่ยเต็มไปด้วยความหวนรำลึกขณะที่เอ่ยออกมาวิญญาณดวงหนึ่งปรากฏขึ้นถัดต่อกันไป นี่ไม่เพียงแต่ทำให้ดวงตาหวังหลินเบิกกว้างแม้กระทั่งเทพโลหิตก็ยังตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าดวงวิญญาณเทพทั้งหมดที่เต็มไปด้วยจิตสังหารทรงพลังและอาฆาตแค้น ราวกับพวกเขาตายด้วยความขัดข้องใจและไม่ยอมเข้าสู่วัฏจักรแห่งการเกิดใหม่วินาทีที่พวกเขาปรากฏตัว ราวกับสถานที่แห่งนี้กลายเป็นนรกราชาเทพระดับ9เหยาให้ฉิงฆ่าเขาด้วยการใช้วิชาเทพสลายกระแส วิญญาณเทพคล้ายกับเทพโลหิตปรากฏขึ้นมาร่างกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย เทพโลหิตสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาลขุนนางเทพระดับ1หลิวหยุนฆ่าเขาในการต่อสู้ขุนนางเทพวายุ ขุนนางเทพระดับ3แห่งแดนสวรรค์พิรุณเฉาเตอร์ฆ่าจากการบุกรุกแดนสวรรค์ขุนนางเทพระดับ5เฉินฮานฆ่าเขาจากการก่อกบฏขุนนางเทพระดับ7แห่งแดนสวรรค์วายุปรมาจารย์หัวหานฆ่าเขาในการต่อสู้ของทางผ่านโบราณร่างอวตารแรกของฉิงช่วงขุนนางเทพระดับ9แห่งแดนสวรรค์พิรุณฆ่าร่างอวตารของนางในสงครามแดนสวรรค์พิรุณและอัศนีแสงผลึกหายไปและมีร่างปรากฏขึ้นมาทีละคนทั้งหมดเหมือนจริง มีจิตสังหารเข้มข้นและความข้องใจเต็มไปทั่วโลกในวินาทีนั้นต่างก็มีวิญญาณเทพมากมายล้อมรอบฉิงชุ่ย หวังหลินไม่ได้สงสัยในตัวตนของคนเหล่านี้ระลอกคลื่นหนึ่งก่อตัวขึ้นมาในใจตอนที่เขาเห็นร่างของฉิงช่วง ในชีวิตข้าได้ฆ่าคนมามากเกินไปสายเวทนี้จำเป็นต้องหล่อหลอมการสังหารที่ข้าทำลงไปด้วยการแยกวิญญาณแต่ละคนออกมาจากวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ จากนั้นข้าก็หล่อหลอมวิญญาณแต่ละดวงเข้าเป็นส่วนหนึ่งของข้าเพียงแค่นั้นจึงจะบรรลุส่วนหนึ่งของไสยเวท ชิงชุ่ยเอ่ยน้ำเสียงโสเงยนิ่งมากแต่ก็มีจิตสังหารมหึมาอยู่ภายในความสงบนี้ด้วย แม้กระทั่งหวังหลินก็ตกตะลึงกับบันทึกการต่อสู้ของฉิงชุ่ย วิญญาณเทพนับไม่ถ้วนปลดปล่อยกลิ่นไอรุนแรงจนสามารถเปลี่ยนโลกให้กลับหัวลง ทั้งหมดตอนนี้พุ่งเข้าหาเทพโลหิตใบหน้าเทพโลหิตไร้รอยเลือดเขาไม่เคยจินตนาการว่า ไสยเวทของจักรพรรดิเทพป่ายฟ้านในบันทึกของตระกูลจะน่าหวาดหวั่นเพียงนี้ นี่มันวิชาของจักรพรรดิเทพแบบไหนกันเขาเป็นเทพปีศาจชัดๆเทพโลหิตรีบถอย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หนังศีรษะด้านชาบันทึกตระกูลมีหัวข้อหนึ่งเรื่องบรรพชนเทพเหยาให้ฉิงแม้จะเลือนลางนักแต่กลับไม่มีตรงไหนกล่าวถึงว่าเขาตายเพราะขุนนางเทพฉิงชุยขณะล่าถอยแววตาเทพโลหิตเปลี่ยนเป็นสีแดงระหว่างคิ้วเรืองแสงชั่วร้ายและตะโกนขึ้นพฤกษาโจมตี สรรพาวุธมากมายที่สร้างจากขนนกพลันพุ่งออกเข้าหาดวงวิญญาณเทพ วินาทีนั้นเกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วทุกที่ภายในระยะพันลี้ก่อเกิดเป็นพายุกวาดผ่านเส้นขอบฟ้า ระดับการต่อสู้ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อทั้งดินแดนทิศใต้ดวงดาวพังเสียหายจนเข้าสู่สภาวะไร้การควบคุมเสียงคำรามดังสนั่นไปทั่วทั้งดินแดนทิศใต้ ถ้าเรื่องนี้ดำเนินต่ออีกนานมันจะเกิดหายนะและไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เหยาหยุนถอยร่นอย่างต่อเนื่องร่างกายเรืองแสงชั่วร้ายต้านทานแรงกดดันด้านหลังเทพโลหิตทว่าเขาขาดระดับบ่มเพาะดังนั้นจึงบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องเขาท้อแท้ใจ กระทั่งเจ้ามารในร่างกายกำลังจะแตกสลายวิชาของเทพโลหิตสลายไปอย่างต่อเนื่องไม่มีขนนกชิ้นใดที่เปลี่ยนกลายเป็นอาวุธแล้วสามารถต้านทานได้เลย พวกมันแตกสลายไปจนหมดสิ้นขณะที่เทพโลหิตกำลังถอยร่นวิญญาณเทพตนหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขาและระเบิดตัวเอง ส่งแรงระเบิดกระแทกเข้าใส่ร่างเทพโลหิตไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นแต่วิญญาณเทพมากมายรวมกันอยู่รอบๆเทพโลหิตจิตสังหารสั่นสะเทือนฟ้าดินรวมตัวกันจนทำให้แววตาเทพโลหิตเผยความหวาดกลัวเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้รู้สึกคุกคามจนถึงความตายมานานมากแล้ว เทพโลหิตหวาดหวั่นวิญญาณพวกนั้นซึ่งส่วนใหญ่เคยเป็นขุนนางเทพแต่ละคนต่างก็มีกลิ่นอายน่าหวาดกลัว ถ้าเพียงแค่หนึ่งตนเทพโลหิตสามารถทำลายได้โดยง่ายแม้จะสองตนก็คงไม่ใช่ปัญหา แต่ทว่าด้วยอาการบาดเจ็บในปัจจุบันเขาจึงตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่ชิงชุยเจ้ากำลังจะฆ่าข้าใช่ไหมเทพโลหิตใบหน้าดูร้ายโบกแขนเสื้อกว้างใหญ่พลังดั้งเดิมจำนวนมากที่สามารถทลายท้องฟ้าและเปลี่ยนกฎได้เริ่มรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งถ้าข้าจะฆ่าเจ้าแล้วยังไงเล่าชิงชุยก้าวครั้งเดียวและยื่นแขนขวาออกไป พลังเย็นรวมรวบทันทีก่อตัวเป็นมวลอากาศสีดำเทพโลหิตเผยสายตามุ่งมั่นปรากฏตัวข้างเหยาหยุนชี้แขนขวาใส่ระหว่างคิ้วเหยาหยุนดวงตาเหยาหยุนปูดโปน ร่างกายหดลงอย่างรวดเร็วราวกับวิญญาณและเลือดเนื้อถูกบางอย่างดูดซับเข้าไปในร่างเทพโลหิตเสียงกรีดร้องดังออกมาจากปากดวงตาแดงฉานกระหายเลือด ทว่าวินาทีนั้นแววตางอูนององอหายไปและเผยความกระจ่างชัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เงาของเจ้ามารโบราณปรากฏเหนือศีรษะมันเป็นรูปร่างมากกว่าเดิมราวกับเพิ่งกลืนกินยาชูกำลังไป มันลอยออกมาจากร่างเหยาหยุนอย่างรวดเร็วระหว่างกระบวนการนี้ร่างเหยาหยุนแตกหักอย่างรวดเร็วจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกเลือดเนื้อ พลังดั้งเดิมและกระทั่งดวงวิญญาณได้ถูกมารโบราณกลืนกินไป แววตาเหยาหยุนเงียบขรึมและเผยรอยยิ้มน่าสงสารเขานึกถึงความทรงจำที่ไม่อาจนึกออกได้มาเป็นพันปีตระกูลเหยาไม่คงอยู่อีกแล้วร่างกายฟุบลงจากดวงดาววิญญาณจากเจ้ามารโบราณพุ่งออกไปคว้ากลิ่นอายชั่วร้ายเข้าไปในร่างเทพโลหิตเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีเมื่อเทพโลหิตดูดซับวิญญาณมารโบราณได้สำเร็จร่างกายจึงปลดปล่อยกลิ่นอายชั่วร้ายทรงพลังดวงตาเรืองแสงพลางสะบัดแขนเสื้อและฉีกกระชากมิติเสียงฉีกเป็นทางยาวและมีตะเกียงโบราณลอยออกมาช้าๆ ชิงชุ่ยเมื่อเจ้าแรนหาที่ตายก็อย่ามากล่าวหาว่าข้าสังหารเทพใบหน้าเทพโลหิตมีสีหน้าน่าเกลียดน่ากลัวร่างมายายักษ์ของมารโบราณสูง10 กว่าฟุตปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ดวงตาของมันแดงเถือกจ้องมองฉิงชุ่ยและร้องเสียงคำรามเงียบงัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ